เคยสงสัยกันไหม ไข่ตุ๋นหม้อไฟตามร้านอาหารทำอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้บอกให้ครับ อันดับแรกเตรียมไข่ไก่ 4 ฟอง ไข่เป็ด 2 ฟอง ตีใส่โถปั่น สามารถปรุงรสตามใจชอบได้เลย จากนั้นก็ปรุงรส ผงปรุงรส ผงนัวนิดหน่อย พริกไทยขาวป่น ซีอิ๊วขาว น้ำสต๊อกหรือน้ำสะอาด น้ำมันพืช น้ำปลา และนมจืด ปรุงรสเสร็จเรียบร้อย นำมาปั่นได้เลย เตรียมหม้อไฟ เทไข่ที่ปั่นและปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงในหม้อไฟที่เตรียมไว้ สูตรนี้จะได้ไข่ที่ขึ้นฟูและเนื้อเด้ง แต่ถ้าใครอยากได้สูตรที่เนื้อเนียนๆ แบบไข่ตุ๋นญี่ปุ่น คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวผมจะทำให้ หม้อไฟและไข่พร้อมแล้ว เตรียมแอลกอฮอล์ 5 ก้อน จุดไฟครั้งแรก 3 ก้อน ค่อยๆ ย้ายหรือขยับแอลกอฮอล์ให้ความร้อนทั่วๆ หม้อนะครับ พอ 3 ก้อนแรกอ่อนลง ให้จุดอีก 2 ก้อนที่เหลือ ส่วนหม้อนี้ผมไม่ได้ท็อปปิ้งอะไรใดๆ ทั้งสิ้น แค่นี้พี่ๆ ก็จะได้ไข่ตุ๋นหม้อไฟ